สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้เป็นของคนเกิดปีชวด ครับ ดวงประจำเดือน เมษายน ข้อควรระวัง หรือดวงชะตาที่มัน จะเกิดเรื่องร้ายเรื่องดีประการใด คนเกิดปีชวดชวดก็หนู เห็นไหม ชวดหนูฉลูงัวขานเสือ แต่คลิปนี้ของคน ปีชวดคนเดียว ส่วนคลิปอื่นๆเดี๋ยวลุงจะค่อยๆทำมาเรื่อยๆ นะ ทีละคลิปทีละคน นะ อันนี้ฟังของคนเกิดปีชวดไปก่อน คลิปเดียวคนเดียว ท่านที่เกิดปีชวดครับ เดือนเมษายนนี้ อาทิตย์แรกของเดือน ดูจะดี อาทิตย์ที่หนึ่งนะ ความรัก ดีการงานการเงินมันดูดีเลยอาทิตย์แรก สบายใจแล้ว โล่งใจ นะอาทิตย์แรกเลยนะ วันที่1ถึงวันที่7เมษายนอุ้ยโชคดี สามีรักภรรยารัก การเงินก็ดีและสภาพคล่อง นะและดูมีสภาพคล่อง พออาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สองนะ คนเกิดปีหนูนะ ชวดหนูฉลูงัวนะ ต้องคอยท่องไว้ก่อน พออาทิตย์ที่สอง ให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังอาจจะมีเรื่อง เพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่สองของเดือนเมษายน8 9 10 11 12 13ใช่ไหม แต่วันที่8นะ8 9 10 11 12 13 14ระวังไว้อาจจะมีเรื่องคนโกหกคนหลอกคนหักหลังทรยศคิดคดไม่ดี นะครับระวังไว้จะมีศัตรู จะมีศัตรูเลยโดยเฉพาะเรื่อง คนสนิทคนใกล้ชิด นะ หนูนะครับ ระวังโดนหักหลัง จะมีคนหักหลังหรือดวงอาจจะโดนหักหลังคดโกง เพราะฉะนั้นครับคนเกิด ปีหนู อย่าไปเชื่ออย่าไป ช่วยเหลือ อะไรใครเขามากนัก ตั้งแต่ต้นเดือน มีคนเดือดร้อนมาช่วยหน่อยครับเฮียหนูช่วยหน่อยครับเจหนู อย่าใจดี นะครับ ถ้าใจดีกับเขานะ เขาหลอกเขาโกงเขาลวง ชอกช้ำระกำใจเลย โดยเฉพาะเรื่องความรัก หนูครับ ในเดือนนี้เมษายนนะลุงเตือนไว้เลยนะ ถ้าคนที่ดวงดีสามีดีภรรยาดีก็โชคดีไป แต่ถ้าคนที่โชคไม่ดี จะถูก หักอก <laughs> ถูกหักอกถูกหักหลังเอาเป็นว่าอาทิตย์ที่2ของเดือนช่วงกลางเดือนเนี่ยระวัง นะครับคนเกิดปีหนูนะ ปีชวดไอ้ช่วงกลางเดือนให้ระมัดระวังอาจจะมีเรื่องมีราวทรยศหักหลังคิดคดกบฏคดโกงเกิดขึ้น ใครเขาแนะนำทำอะไรใครเขาชักชวนทำอะไรอย่าไปหลงคารม อย่าไปหลงฝีปากหลงลมปากหลงรูปร่างหลงรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็คอยตามเข้าไปเดี๋ยวมันจะพาไปเข้าตารางเอา ระวังให้ดีแล้วก็ใน เดือนนี้ ให้ระมัดระวัง จะช่วยเหลือใคร จะไปเซ็นค้ำประกันจะไปเป็นนายหน้า จะไปรับรองอะไรใครเขาเนี่ย ระวังไว้ มันมีเกณฑ์ชะตา จะถูก หักหลัง ระวังนะ ลุงเตือนแล้วนะ ระวังให้ดี นะครับนะ เชื่อบ้าง ก็ดีเหมือนกัน นะครับ กลางเดือนหน้าที่2กับ3นี่ต้องระวังอย่าใจร้อน และโดยเฉพาะเรื่องความรักถ้าได้คู่ครองดีก็โชคดีไป ถ้าไปเจอคนไม่ดีเขาก็หลอกลวงเรา หนูนะครับอย่าใจอ่อนใจง่าย เดือนนี้มีโชคมีลาภ เงินดี งานก็ดีโดยเฉพาะงานนี่นะคนเกิดปีหนูนะใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมนะ รับเลย แต่ระวังลูกค้าหรือคนที่มาจ้างเขาเทงานนะ <laughs> ระวังนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ พิธีกรรมเนี่ยทั้งหลายแหล่งานท่านเนี่ย นะครับ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นหมอดูเป็นตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงหรือประกอบพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่นะไสยศาสตร์ไสยเวทมนต์ดำมนต์ขาวมนต์ใสก็แล้วแต่ละ ท่านไปรับงานหรือมีคนจ้างวางจ้างท่านทำงานหรือจะเกี่ยวกับงานอะไรก็ได้ที่ท่านทำอยู่ท่านระวังไว้มีดวงชะตาที่จะถูกเทงานทิ้งเลย ตกปากรับคำอย่างดียังไงแล้ว ลุงแนะนำเก็บมัดจำก่อน เก็บมัดจำก่อนเลยครับนะหนู เก็บมัดจำก่อนครึ่งหนึ่งก็ยังดี นะ <coughs> ระวังนะ อย่าหลงคำพูดอย่าหลงคารม อย่าหลงนะเราหลงคำพูดหลงคารมเขานี่เอาเหอะเดี๋ยวเสร็จเลย เรียบร้อยเลยมันจะไปดีดวงเนี่ยมันจะไปดีช่วงปลายเดือน มันดีอยู่ต้นเดือนกับปลายเดือนนะกลางเดือนต้องระมัดระวัง หนูนะครับคนเกิดปีหนูเนี่ยปีชวดเนี่ย บูชาพิฆเนศไว้ บูชาพิฆเนศบูชามหาเทพนะ บู ศรัทธาไว้แล้วก็ ถ้าสายปฏิบัติก็ปฏิบัติเยอะๆสายปฏิบัตินะนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมยืนเดินนั่งนอนแล้วแต่ทำไป สายฮินดูก็ บวงสรวงเลยเพราะอย่างไงเดือนนี้นะเมษานี่เอาเหอะท่านคนเกิดปีชวดนี่นะแล้วยิ่งถ้าท่านศรัทธานับถือเทพนะเทพเทวดา นะท่านจะมีพิธีกรรมผ่านพิธีกรรมรับทรัพย์เลยล่ะ คือเดือนเนี้ยเมษาเนี่ยใครจะเป็นยังไงเรื่องของเขานะ คนเกิดปีชวด <laughs> ชวดหนูฉลูงัวเสือขาน ต้องท่องไว้เหมือนกันเดี๋ยวลืมลุงอะ ดูหมอเป็นหมอดูมาตั้ง30 กว่าปี ประสาท ต้องกันลุง <coughs> เอานะ ลุงให้ความหวังได้เลยว่าคนเกิดปีหนูเนี่ย ในเดือนเมษาเนี่ย นะ สงกรานต์นี่นะ ดวงท่านดี ดวงดี มีโชคมีลาภเลยละนะทำอะไรแต่ท่านต้องทำพิธีท่านต้องมีความศรัทธามีความเชื่อนะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะได้ดิบได้ดีมันก็อยู่ที่บารมีของท่านนะ แต่ถ้าท่าน เข้าศีลเข้าธรรม นะ บูชาเทพเทวดาศรัทธา พลังศรัทธาแรงกล้าเกิดขึ้น อะไรมันก็ดี นะสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้น แต่ข้อควรระวัง นะข้อควรระวังนี่ลุงเตือนเลยให้ระวังคนใกล้ชิด นะระวังคนใกล้ชิดถ้าใครมีคู่ดีก็โชคดีไปถ้าใคร ไปเจอคู่ใหม่ ระวังนะเดือนนี้ยังไงมันได้คู่เลยเนี่ยดวงอะแต่มันมีทั้งคนคู่ทรยศ คู่หักหลังหวังผลประโยชน์ นะหวังพึ่งพาพึ่งพิงอาศัยท่านโดยเอารัดเอาเปรียบท่านคือไม่ซื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีหนูปีฉลูปีชวดเนี่ยนะ ทำใจไว้อย่าง แต่ให้เน้นนะเน้นปฏิบัติ ดวงเทวดาดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงบุญกุศลจะเกื้อหนุนท่าน งานจะดีแต่งานนี้ต้องระวังด้วยนะ ระวังจะเดือดร้อนด้วยนะ อย่าไปยุ่งงานคนอื่นอย่ารับปากงานใครสุ่มสี่สุ่มห้านะดูให้มันดีๆ นะครับดูให้มันดีนะ แต่ดวงเดือนนี้ ดวงมันเปิด ทรัพย์เปิดโภคทรัพย์เปิดความสำเร็จสมปรารถนาเลยเพราะฉะนั้นลุงขอแนะนำหนูเนี่ยมันถ้าในศาสนาฮินดูเนี่ยเขาบอกหนูเนี่ยเป็นบริวารของพระพิฆเนศ อย่าลืมครับ บูชาพิฆเนศไว้ขอพรจากท่านแล้วก็ไปกระซิบข้างหูหนูขอความสำเร็จ โชคดีครับคนเกิดปี หนูปีชวด ขอให้ท่านมี ความสมหวังสมปรารถนา ทุกอย่างระวังไว้ อย่าเชื่อคนสนิทอย่าเชื่อคนใกล้ชิดที่เพิ่งคบหากันมาใหม่ อย่าหลงเชื่อใจใครง่ายๆเพราะมีเกณฑ์ชะตาถูกหลอกโดยเฉพาะเรื่องความรักระวังให้ดีโชคดีครับคนเกิด ปีหนู